Story Travelling วันนี้พาไปไหนครับปั๊ม
ไป คลองโอ่งอ่าง
คลองโอ่งอ่าง ขึ้นชื่อว่าเป็นคลองเกาหลีแห่งประเทศไทย
ใช่
ไทยสถาปนาตัวเองอีกแล้ว
นั่นดิ
ปั๊มมันจะเป็นยังไง
มันน่าจะแบบว่าต้องสวยงามอลังการมากแน่ๆเลย
ถ้าถอดแมสคือรู้ว่ามึงโกหกอยู่นะ
ดูความน่าตื่นเต้นบนหน้าผมสิ
เรามาด้วยเอ็ม อาร์ ที นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง
ตื่นเต้นมากเลย
ตอนนี้ออกทางออกไหนปั๊ม
ทางออกสาม
แล้วจริงๆต้องออกทางออกไหน
ทางออกหนึ่ง แม่งตรงข้ามกันเลย
ซึ่งก็คือ ก็เลยต้องเดินกัน
แล้วคือตอนออกอ่ะแม่งไม่บอกด้วยนะว่าเราจะไปโผล่ทางออกไหนก็ขึ้นมาก็มันเอ้าทางออกสามอีสัตว์แล้วเดินไปทางออกหนึ่งไม่ได้ด้วย
แต่มันเหมือนมีแค่บันได เราโกรธใช่ไหมเราพูดเขาอีสัตว์เนี่ย
ไม่ไม่ไม่อันนี้แบบปกติปกติ ผมบอกว่าเหมือนอะไรนะที่มัน
เป็นไงครับ
ว้าวเหมือนเกาหลีมากเลยครับผม
ได้อยู่ไหม
ได้แหละมั้งอ่ะได้เขาบอกว่าได้ก็ได้แหละ
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เท่ากับ
เท่ากับไม่ได้ ตื่นเต้นมากเลย
ได้ไหม
ได้อยู่
บริเวณมันเป็นยังไงบ้างคลองอ่างปั๊มลองอธิบายให้คนดูฟัง
เป็นยังไงเหรออธิบายไงดีวะ เป็นที่ที่ มีคลองเราก็คนสามารถพายเรือได้
น้ำสะอาดปะ
ไม่รู้อ่ะเขาเรียกว่าสะอาดหรอวะมันแค่ไม่มีขยะ
ก็ไม่แต่ก็ไม่เหม็นนะ
แต่มัน แต่มันก็ดูไม่ค่อยน่าลงไปเท่าไหร่อ่ะ
<laughs> แล้วบรรยากาศคลองอ่างมีกี่ฝั่ง
สองฝั่งก็คือฝั่งเนี้ยมันจะมีของขายแต่ฝั่งนู้นน่ะเหมือนแบบแค่คนเดินเล่นอะไรอย่างงี้เฉย
เออเป็น street art อากาศดีไหม
ๆก็ดีนะก็ลมเย็นดี
ถ้าคนน้อยจะดีไหม
ดีมาก
ปั๊มคิดยังไงกับที่ชาวเน็ตบอกว่าที่นี่เหมือนคลองเกาหลีเมืองไทยแล้วก็เวนิสเมืองไทยครับผม
เอ่อ ไม่รู้ว่าคือสำหรับฝั่งมัน ไม่เหมือนกันเลยอ่ะแบบ คือมันเอาไปเทียบกันไม่ได้อ่ะว่าแบบเหมือนเกาหลีหรือเหมือนเวนิสอ่ะเพราะว่าแบบ คือคือแค่แค่มีคลองกับพายเรือได้คือมึงจะบอกว่าเหมือนกับเวนิสหรือแบบเกาหลีไม่ได้เว้ย
ใช่คือแต่ที่มันไม่ควรมีที่ไหนเหมือนกันบนโลกใบนี้ใช่ปะ
เพราะมันไม่เหมือนเลย ใช่
เออ
แล้วจริงๆคือบรรยากาศอะลองดูดิมันคือคือมันเหมือนเกาหลีหรือเหมือนแบบเวนิสตรงไหนวะ
안녕하세요
เฮ้ยเหมือนเลย
โอป้า
เฮ้ยเหมือนเลยนึกว่าอยู่เกาหลีอะเนี่ยพอได้ยินภาษาเกาหลี
แค่นั้น แต่ก็คือช่องตรงเนี้ยใหญ่นะ
แล้ว
ถ้าตีนพลาดอ่ะ
คือใครพาเด็กๆมาต้องระวังนะครับผม
ระวังนะครับ
มันตกไปได้เลย
สรุปชาวเน็ตไม่ใช่เวนิสหรืออะไรนะครับคลองโอ่งอ่างก็คือคลองโอ่งอ่าง
ครับผม เราจะโดนด่าเปล่าวะ
ให้แบบเรียกกู เป็นไงบ้างจ๊ะคลองโอ่งอ่าง เดินครบแล้ว
เดินครบแล้วเวนิสเมืองไทย เวนิสตรงไหนวะ ก็คือ มีคลองเล็กๆที่ว่ายนะที่พายเรือได้ แล้วสองข้างทางก็จะมีทางเดิน ทางเดินประมาณ สามสี่ เมตร ซึ่งร้านขายของแม่งกินไปแล้วครึ่งหนึ่ง
แล้วคนถ่ายรูปกินไปแล้ว
แล้วก็ คนถ่ายรูปก็เกินไปอีกครึ่งหนึ่งก็เดินตรงไหน เดินอยู่ดีก็อาจจะมีมอไซค์มาเฉี่ยวคุณได้ นี่เฮียจริงพูดถึงว่ามอไซค์ก็มาพอดี
แล้วอาหารหลากหลายไหม
เออสิ่งเดียวที่น่าจะดีก็คือความหลากหลายของอาหาร แม่งมีตั้งแต่อาหารไทยอาหารอินเดียอาหารเนปาลอาหารฝรั่งสเต็กชานมไข่มุกแม่งมีหมดเลย
ใช่ ได้
เออ
ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหาร
เนปาลจ้า
ชื่อ Tony Restaurant เดี๋ยวอาหารมามารีวิว
ได้
ปามสั่งอะไรไปบ้าง
มีเอา มีอะไรวะ
<laughs> มึงลืมเหรอ
เออ แกงไก่แกงไก่มาซาลาน้ำข้น
อ่า
มีไข่แกงกะหรี่
เออ
แล้วก็มีแป้ง
แกงชีสใช่ปะ
เออแกงชีสอินเดียในซอสมะเขือเทศ
นะถามว่าจะอร่อยไหม
ก็ก็น่าจะกินได้แหละมันคงไม่แย่ขนาดนั้นมั้งเพราะกลิ่นก็หอมนะ
เพราะว่าเรารอดจากศรีลังกามาแล้ว
เออถ้ากินศรีลังกาได้อย่างอื่นก็น่าจะกินได้ ตื่นเต้นมากเลย
อินเสิร์ตอาหารแบบ กินไปแล้วพอลืม อันนี้คือแกงชีส
จานชีส
อันนี้แกงกะหรี่ไข่นะครับ อันนี้เป็น พาราตะ
แป้ง แป้งหอม
หัวหอม อันนี้ chicken masala เป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะไม่ได้แย่รสชาติก็อร่อยอ่ะ
มันอ่อนกว่าอินเดียปะ
แต่ไม่เคยกินอินเดีย
จริงปะเนี่ย ใช่ อันนี้จริงๆก็แกงทุกอย่างมันกลมกล่อมกว่าอินเดียนะครับ แต่แป้ง
แบบรสรสชาติคนไทยกินได้อะไอ้แกงพวกเนี้ย
เออคนเออใช่คนไทยกินได้แบบมันจะติดหวานด้วยนิดนึง
เหมือนแบบแกงมัสมั่นอะ
ใช่ แต่แป้งยังไม่ได้ แล้วรอนานไหม
คนรับออเดอร์บอกรออีกยี่สิบนาที
เออ
แม่งจะชั่วโมง
อ๋อ กูก็ไม่ได้คำตอบ แล้วรอนานแล้ว รอนานไหม
สามสิบนาทีเพิ่งได้น้ำเปล่า
ไม่ได้คำตอบแล้วความสะอาดเต็มสิบ
เอา งั้นหนึ่งจุดห้าพอ
ก็คือ <laughs> โอเค รู้กันเนาะก็เป็นร้านอาหาร local เตรียมทิชชู่เปียกกันมานะครับ
คือไม่ต้องหนึ่งส
โอเคครับก็ จบลงแล้วสำหรับทริป คลองโอ่งอ่างแบบกระทันหัน
อ่า <laughs> คลองโอ่งอ่าง เวนิสเมืองไทย
จริงๆก็มันก็ไม่ใช่เวนิสเมืองไทยเนาะมันก็คือคลองโอ่งอ่าง แล้วก็แต่น้ำสะอาดจริงนะอันอันอันนี้ไม่เถียงแบบไม่เหม็นอะไรอย่างงี้
น้ำสะอาด แบบไม่เหม็นไม่มีขยะ
ใช่แล้วก็อาหารก็อาหารจริงๆก็เยอะนะ
อาหารหลากหลายอย่างนี้ดีกว่าอาหารหลากหลาย
ใช่แล้วก็เราไปกินอาหารเนปาลมา
ใช่
ซึ่งพอเดินออกมาก็มีอาหารภูฏาน
อะไรนะ
อาหารภูฏานภูฏานอะแล้วเราก็แบบทำไมมากินวะอะไรอย่างงี้
อ๋อเออใช่
ก็ไว้ครั้งหน้าก็จริงๆช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นขึ้นนิดนึง
อืมมันก็เดินได้
เออก็โอเค ยังไงก็ถ้าใครอยากมาก็ก็มาแต่ก็อย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อชาวเน็ตเยอะนะ
ลดความคาดหวังนิดนึงว่ามันจะแบบเอ้ยเวนิสเมืองไทยอะไรเงี้ย
ใช่ชาวเน็ตมันชอบแกล้งคนนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคลิปห้องว่างสั้นๆเนาะยังไงก็ลองมาเองก็ได้พวกเราก็รีวิว อ่าไม่ค่อยเก่งเหมือนกันแต่สำหรับพวกเรามันก็คือแค่แบบถนนมีคลองคนเยอะของขายอะไรอย่างนี้แต่ก็อาจก็เป็นภาพที่ไม่คุ้นตาในกรุงเทพละกัน
อ่าใช่ใช่ใช่
ปิดคลิปเร็ว
ก็ถ้าใครอยากดูเราไปไหนอีกก็ อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับแล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยก็ได้ถ้าเกิดว่ามีอะไรอยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้ครับผม Wansuk Official อย่าลืมติดตามนะครับ
เออ เดี๋ยวนี้พูดเก่งนะ
เออ